สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับปกป้องวอล์คเกอร์จวกกูรูพูดแย่ๆแค่ตอนฮาลันด์ยิงไม่ได้ไคล์ วอล์คเกอร์ดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้กางปีกปกป้องฮาลันด์สุดตัวโดยบอกว่าพวกกูรูออกมาพูดแบบไม่ดีเกี่ยวกับฮาลันด์แค่ตอนที่เขายิงไม่ได้หรือตอนที่ทีมไม่ชนะเท่านั้นพร้อมยืนยันว่าฮาลันด์เป็นแข้งชั้นยอดไคล์ วอล์คเกอร์ปีกขวาแมนเชสเตอร์ซิตี้ตำหนิเหล่ากูรูที่พักหลังออกมาพูดแย่ๆเกี่ยวกับเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าคนเก่งของทีมหลังจากล่าสุดดาวเตะชาวนอร์เวย์ทำประตูไม่ได้จนทำให้ทีมแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่ออาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮาลันด์ทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 25 ลูกแม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับไม่คงเส้นคงวาเหมือนแต่ก่อนซึ่งบางครั้งคนก็มองว่าเป็นเพราะการเข้ามาของฮาลันด์ทำให้เรือใบสีฟ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นจนส่งผลกับฟอร์มของทีมตามไปด้วยวอล์คเกอร์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่แมนซิตี้แพ้สเปอร์ว่าจนถึงตอนนี้เออร์ลิงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตอนที่เขายิงประตูได้และตอนที่เราชนะน่ะไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยแต่พอช่วงนี้จู่ๆเราไม่ชนะหรือเขาทำประตูไม่ได้แล้วนะมันก็กลายเป็นว่ามาเป็นปัญหาซะอย่างนั้นหรือไม่ก็บอกว่าเราจะเล่นได้ดีกว่าหากไม่มีเออร์ลิงเนี่ยนะผมได้ยินเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดแต่ไม่เห็นมีใครบ่นเลยในตอนที่เขายิงในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 25 ประตูถ้าผมจะไม่ผิดนะก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและนี่คือทีมที่เราจะใช้สู้ตั้งแต่จากตอนนี้ไปจนถึงจบฤดูกาลเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ